ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ใครนอนอยู่นอกบ้านไม่ใส่กางเกงข้างรั้ว
<laughs>
คนมาแล้วสอยเลย
น่าจะมอง
ฮ่าฮ่า
แตกแล้ว
เด็กๆไปน้อง
ไม่เห็นตัวนี้ไม่เห็นแต่แล้วเข้าใจผิด
ก็ไม่ได้อะพี่กี้ก็บอกว่ามันอยู่เขานั้นผมก็ยิงใหญ่เลยไม่มีใครพูด
เฮ้ยเสื้อขาวไม่มีชื่อ เสื้อขาวไม่มีชื่อ วอลเลอร์เกือบโดนแล้ว
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริงๆ
ไม่ใช่เสื้อขาวไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเห็นนั่นน่ะ ผมมองไปตอนแรกคิดว่าวอลเลอร์ เกือบแล้วไหมล่ะ เฮ้ยใครยิง เสาลั่นน่ะ ไอ้บ้าเอ้ยมานอนข้างกู
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไม่มีปืน
ตายแล้วหนึ่งหน้าบ้านจะอยู่แถวรถ
มันมีตัวหนึ่งนะชุดส้มวิ่งไปทาง
มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ
มัน คานเป็นงูเลย มันนี่ โมนี่อะไรมันนี่อ่ะ หน้ารถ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 ใช่ ผมมันมีเอเซนเซอร์มัวบัง ตาย
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
คานพุ่งขนาดนี้คิดยังไงมาลากออกมา แถวนั้นแหละ เอาโว้ยิงเหรอ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
มันนี่ หายเลยลูกจะหมดละ
เออตาย
โอเค โอเคแลกแล้วแลกแล้วแลกแล้ว
จากไหนวะ
ตาย หน้าบ้าน ครับเจอเลยเจอเลยหน้าบ้านเลย
พี่นำเลยพี่นำเลยผมจำทางไม่ได้
ผมก็มั่วเหมือนกัน
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>